จ้ะ เดี๋ยวจะพินพาดูพญาเสวตเนาะ เลี้ยงแบบไม่ได้ใช้อะไรนั่นเลยนะเนี่ยอันนี้ที่ที่ของร้านบ่อเงินนะจ๊ะ ดูต้นไม้ดูหนุมานเนี่ย จันประกายดาวสุดจริงอ่ะ อันเนี้ยใครอ่ะโอ้ยมีกระต่ายน้อยด้วย <laughs> ทักมานะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ขออนุญาตหน่อยนะขออนุญาตถ่ายกระต่ายน้อยหน่อย โอ้โห นี่แหละ เดี๋ยวจะทำอย่างนี้มั่งแล้วตอนนี้ไม่ค่อยขายแล้วนะเริ่มเก็บแล้ว ยายพินก็จะทำสวนอย่างนี้มั่งแล้วจะไม่ไม่ค่อยขายแล้วตอนนี้เพื่อนๆอาจจะทักมาว่าทำไมยายพินไม่ค่อยไลฟ์ขายต้นไม้อยากทำสวนสวยๆแบบนี้บ้างจ้ะ เนี่ย โอ้สุดจริงอะ เห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าดูกันนะ อันนี้มันคือความสุขแท้ๆเลยเนี่ย ดูช้างเนี่ย ถ้าเรารื้อบ่อยก็ทำให้มันโทรมนะอันนี้คือเขาใส่กำมะถันนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกำมะถันที่ยายพินบอกอะ เนี่ย เนี่ย กำมะถันที่ยายพินบอกอะเขาใส่แล้วหน่อมันจะแข็งแรงมันจะไม่มีโรคไม่มีแมลงมากวนนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะเพราะว่าจากที่ที่ยายพินเห็นแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรนะถามเขาแล้วพอเขายกยอดช้างไปนะเห็นไหม ที่ใส่ที่เห็นเลยคือกำมะถันจ้ะเนี่ย กำทะกำมะถันแล้วก็เพอร์ไลท์ กับบอนสีก็ใส่ได้นะดูเด้อ ที่ยายพินชอบมากคือพญาเสวตเนี่ย ถ้าคนใครได้เลี้ยงพญาเสวตได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งละ สุดยอดอ่ะ ไป โอ้โห ได้แต่จุ๊บจุ๊บปากอย่างเดียวอ่ะเพราะเจ้าของไม่มีปัญญาทำได้เท่านี้นะ นี่แหละอันเนี้ย ปะ อันนี้นกอ๋อมันมีแหวนด้วย ยายพินเคยมามีอยู่ตัวหนึ่งมันดุนะ อันนี้หนุมาน น่ายกไปประกวดจังเลยกอพุ่มพุ่มแจ้แจ้อย่างเงี้ย อันนี้ปีหนึ่งนะ หนุมานต้นเนี้ยปีหนึ่งแน่นตึบเลย แล้วใครถึงบอกว่าไม้ ไม้ต้องใส่ตู้ ไม้ไม่มีตู้ถ้าเป็นไม้ไอเนี้ย ไม้ที่เป็น ไม้ไม้ไม่ใช่ไม้ป้ายอะไรมากมายอ่ะ ที่ว่าเลี้ยงง่ายๆอ่ะไม้เบื่อไม้โบราณเราอ่ะ ถ้าเป็นไม้โบราณเราอะอยู่นอกตู้เขาสามารถอยู่ได้แล้วก็สวยมากด้วย เนี่ย เห็นไหม ความสวยนะ ถ้าเราเลี้ยงขายเอาเงินอย่างยายพินอ่ะ ก็ได้มาก็ได้มาซื้อมาขายไปแล้วก็ซื้อมาขายไปแล้วก็ซื้อมาแต่ไม่มีโอกาสมีไม้สวยๆดูเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราเก็บนะเห็นไหมช้างพวกช้างพวกอะไรอ่ะสวยมากเลย <laughs> มันสวยเกินคำบรรยายจริงๆอะเนาะ อือหือ ไป กลับบ้านดีกว่าไงขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ